สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีเมษหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan เลยค่ะ เดือนธันวาคมนี้ชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะเป็น Queen of Cups ค่ะ Nine of Wands นะคะ Strength Three of Cups Five of Cups ค่ะ Ten of Cups Nine of Cups Three of Pentacles King of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Page of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษนะคะ จะมีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรนะคะ มีโอกาสเฉลิมฉลองนะคะ มี passion ที่ดี มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็การค้าการขายอะไรก็ไปในทางที่ดีนะคะ การเงินเข้ามาดีมากค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Nine of Cups Three of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าการงานการเงินของคุณค่อนข้างราบรื่นนะคะ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ คุณเองอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ หยิบยื่นโอกาสเข้ามานะคะ งานการประชุมต่างๆ การ present ผลงานนะคะ งานขายนะคะ มีความ smooth เนาะ มีความได้รับความร่วมมือต่างๆ ค่อนข้างดีค่ะ ตัวของ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณจะโฟกัสที่งาน โฟกัสที่เงินค่อนข้างเยอะนะคะ การเงินของคุณมีความเป็นปึกแผ่นค่ะ คุณสามารถดูแลการเงินของคุณได้อย่างดีนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณเป็น Queen of Cups นะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณเองอาจจะมีภาวะในความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีความอ่อนโยนความเมตตาให้กับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ย ข้อดีคือมีเจ้านายสาย support ก็ได้นะ หรือเราเองค่ะ เป็นคนที่คอย support ช่วยเหลือทุกคนได้นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ บางครั้งอะค่ะ อย่าเอาจิตใจของเราไปลงเล่นเยอะ บางครั้งเราเมตตาทุกคนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำดีกับเราเนาะ บางครั้งคนที่ใจดีมากเกินไปค่ะ ต้องระมัดระวังคนเอาเปรียบเราไว้ด้วยนะคะ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดค่ะ การที่เรา support หลายๆคนนะคะ มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะดีกลับมาทุกอย่างนะคะ หรือบางคนต้องระวังการโดนเอาเปรียบนิดนึงเนาะ Five of Cups ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงภาวะที่เรารู้สึกดราม่า รู้สึกเสียใจนะคะ แต่ตารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคน อืม ถ้าถามตาแต่มองว่าสิ่งหนึ่งอะค่ะ ที่เราอะพยายาม เรา support เราพยายามช่วยเหลือทุกคนแล้วอะค่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะรับได้ แล้วทุกคนอะมี มีกรรมเป็นของตัวเองเนาะ บางครั้งเราช่วยเหลือเต็มที่อะค่ะ แต่เขาเองอาจจะไม่สามารถรับได้นะคะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วค่ะ Five of Cups บ่งบอกว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วเราจะต้องรู้สึกปล่อยวางนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ คุณยังมีเรื่องอะไรดีๆอยู่ในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ ถ้าสังเกตดีๆ สามถ้วยล้มไปแล้วไม่สามารถกลับมาได้ก็จริง แต่ว่ายังมีสองถ้วยที่ดีตั้งอยู่นะคะ ข้างหน้าก็มีแหล่งน้ำ ฉะนั้นน่ะสิ่งสำคัญนะคะ เราควรจะเงยหน้านะคะ มายอมรับความเป็นจริงนะคะ ใคร ใครไม่ได้ดังใจเรา เราต้องปล่อยเนาะ แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงให้มากขึ้นค่ะ น้ำมีข้างหน้า โอกาสข้างหน้ามีนะคะ ขอให้เราอะค่ะเงยหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ ตัวของ Ten of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่ายังไงอะ คุณก็ยังมีครอบครัวที่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณดีนะคะ ตัวของ Three of Cups ขึ้นมาด้วยค่ะ นอกจากครอบครัวแล้วยังมีเพื่อนนะคะ มีโอกาสในการเฉลิมฉลอง คุณมี backup ที่ดีนะ คุณมีความ เข้มแข็งในตัวด้วย Strength ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆอ่ะ มันมีนะ แต่ว่าตัวคุณสามารถแก้ไขมันได้ค่ะ ขอให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็มั่นใจในสติปัญญาของตัวเอง คุณสามารถ control ทุกอย่างได้ในชีวิตอยู่แล้วนะคะ ตัวของ Nine of Wands แล้วก็ตัวของ Page of Wands เป็นใบสรุปนะคะ ขอให้คุณนะคะ เดินตาม passion ของคุณนะคะ ก้าวต่อไปนะคะ การงานด้านการออกไปขายหรือว่า action เพิ่มเติมเนี่ย มันจะทำให้คุณมีโอกาสใหม่ๆขึ้นมาได้นะคะ แต่มองว่าคุณเองเป็นสาย support ที่ดีอะค่ะ แต่คุณทำดีที่สุดแล้ว อะไรที่ไม่ใช่อะค่ะ มันก็ไม่ได้ก็ต้องรู้สึกรู้จักปล่อยวางกันไปนะคะ ขอให้ใครโฟกัสที่ passion ของคุณนะคะ เดือนนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ต้องการขยับขยายเพิ่มเติมสามารถทำได้นะคะ และตามมองว่านะคะ ครอบครัวของคุณจะ happy มีความสุขตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ได้รับการ support สนับสนุนจากคนรอบข้างค่อนข้างดีค่ะ ในมุมของการเรียนนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะเอ่อ Nine of Cups นะคะ Three of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย พี่ตามมองว่า เอ่อ น้องๆชาวราศีเมษเนี่ย การ present งานหรือว่าการนำเสนอผลงานต่างๆอะค่ะ ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนนะคะ ทำงานกลุ่มอะไรเงี้ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากค่ะ Queen of Cups เป็นใบตรงกลางนะคะ แล้วก็ King of Pentacles ขึ้นมาด้วย พี่ตามมองว่าน้องๆเองอาจจะมีโอกาสในการมีภาวะเป็นความผู้นำนะคะคอยช่วยเหลือ support เพื่อนๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ หัวหน้ากิจกรรมต่างๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ บางทีอ่ะเราเป็นหัวหน้าปุ๊บอ่ะเราอาจจะเหมือนกับโฟกัสไปที่เป้าหมาย แล้วก็ค่อนข้างเสียสละตัวเองนะคะ หรือว่าค่อนข้างที่จะช่วยเหลือ support คนอื่นนะคะ อย่างที่บอกมาตลอดแหละว่าเอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดนะคะ เราใจดีกับทุกคนได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าจะยอมให้คนอื่นเขาเอาเปรียบเนาะ บางทีเราใจอ่อนใจดีมากเกินไปรับทุกอย่างมาทำ อันนี้ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ ตัวของ Five of Cups ขึ้นมาค่ะ มันน่าจะมีภาวะดราม่าเสียใจนะคะ อาจจะมาจากการที่เราช่วยเหลือเขาเต็มที่แต่เขาไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าคนที่เราคาดหวังหรือคะแนนที่เราต้องการเนี่ยค่ะ บางวิชาเนาะมันอาจจะจะบ่งบอกว่าบางอันมันอาจจะแบบ มีความผิดมีความพลาดไปบ้าง แต่สิ่งสำคัญค่ะ ต้องมองในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ อยากให้เลิกดราม่า เลิกเสียใจ แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ค่ะ มาลองแก้ไขในกลยุทธ์หาช่องทางในการ หาคะแนนใหม่ๆดีกว่าเนาะ มองไปอนาคตข้างหน้าค่ะ หาวิธีการมากขึ้นนะคะ คะแนนได้เท่าไหร่ไม่สำคัญเท่าแรงใจที่เรามีเนาะ พี่ตามองว่าเดือนนี้เนี่ย Ten of Cups แล้วก็ตัวของ Three of Cups ขึ้นมา ทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรานะคะ ขอให้ action มากขึ้นค่ะ ตัว Strength ขึ้นมาค่ะ พี่ตามองว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ความท้าทายต่างๆนะคะ น้องๆสามารถแก้ไขมันได้ได้นะคะ ด้วยสติปัญญานะคะ แล้วจิตใจที่ดีด้วย Nine of Wands แล้วก็ Page of Wands ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆจะมีโอกาสในการ action นะคะ การเรียนการศึกษาต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่ไปในทิศทางที่ดี บางคนอาจจะหาช่องทางในการเรียนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าลงวิชาเรียนเพิ่มเติมเพื่อเติมเต็มในส่วนของเอ่อความต้องการของตัวเองค่ะ ตัวของ Page of Wands ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะหาโอกาสในการเรียนพิเศษอะไรเพิ่มเติมเป็น skill เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะทำให้เรา happy มีความสุขได้ค่ะ การเรียนเนี่ยไปในทิศทางที่ดีได้ แต่ว่าถ้าเรารู้สึก มีผิดหวังไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้กลับมาโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ปรึกษาครอบครัว ปรึกษาพ่อแม่นะคะ ก็จะไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ด้านความรักค่ะ คนโสดชาวราศีเมษนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกด้วยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คือเราเองค่ะต้องเลิกดราม่านะคะ เลิกเสียใจบางคนเนี่ยก้มหน้าก้มตาไม่เห็นใครเข้ามาเลย แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ มีโอกาสที่จะเจอความรักจากการที่เพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าการไป present งานต่างๆ การ action การออกไปหาโอกาสใหม่ๆ หรือการเรียนอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเจอความรักใหม่ๆเข้ามาได้ แล้วก็เป็นคนรักที่ค่อนข้างที่จะดีด้วย มี passion ต่อกันนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลิกดราม่าเนาะ อย่าไปจมอยู่กับเรื่องที่เราเสียใจ หรือว่าความผิดหวังในอดีตนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วก็มีความสุขในตัวเองนะคะ ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาค่ะ ในส่วนของ อ่า คนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความรักดูมีความมั่นคงดีนะคะ มีการแสดงความรักต่อกันดี แล้วก็เดือนนี้ถือว่าความรักอะค่ะ ไปในทิศทางที่ดีมาก ใครกำลังรอคอยในเรื่องของลูกของบุตรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสมากนะคะ ในส่วน ในส่วนของเดือนนี้นะคะ มีการเฉลิมฉลองได้นะคะ ในช่วงที่ ดีๆอย่างนี้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าเอาชีวิตไปอยู่กับความหมองเศร้าในอดีตนะคะ ตัวของ Five of Cups ขึ้นมาเนี่ย บางทีอาจจะมีภาวะน้อยอกน้อยใจดราม่าก็ได้นะ บางครั้งมันอาจจะมาจากฮอร์โมนสำหรับคนที่ท้องก็ได้นะ ตัวตามองว่าตัวของ Five of Cups ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีภาวะที่เรารู้สึกเสียใจ หรือคนรักอาจจะทำอะไรให้เราผิดหวังบ้าง หรือว่าเรางอนเรานอยในบางจุดอะค่ะ แต่สิ่งสำคัญต้องมองในความเป็นจริงค่ะ ตัวของ Five of Cups เนี่ย สามถ้วยเรื่องที่ผ่านมาแล้วต้องรู้จักการปล่อยวาง แล้วก็หาโอกาสใหม่ๆเนาะ แต่ว่าอยากให้มองดีๆว่าสองถ้วยยังตั้งดีอยู่ เรายังมีโอกาสอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีครอบครัว มีเพื่อนสนับสนุนนะคะ ถ้าเรางอนกับแฟนอย่าไป อย่าไป นั่งแบบว่างอนอย่างเดียวโดยไม่บอกเขาลอง action ลองบอกเขานะคะแล้วก็ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะแต่มองว่าอุปสรรคปัญหาในความรักมันมีบ้างและความรักเนี่ยมันไม่ได้มีแบบดีไปทุกวันอะแต่ว่าเราอะ control ได้และจริงๆเนี่ยความรักยังมีอยู่นะคะมีโอกาสเนี่ยสร้างโอกาสที่จะมี activity ร่วมกัน จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะลองออกไปหา activity ทำร่วมกันมากขึ้นแล้วก็หาเวลาในการหันหน้ามาคุยกันนะคะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีค่ะใช้ความอ่อนหวานความอ่อนโยนความโรแมนติกนะคะเข้ามาแก้ไขในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะความรักของคุณไปได้นะคะขอให้คุณนะคะ action กับมันเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ด้านสุขภาพนะคะเดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการไปทำ health check up นะคะหรือว่าเช็คสุขภาพร่างกายก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะภาวะดราม่าเสียใจอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงบางทีมันอาจจะมามาจากฮอร์โมนนะคะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการตั้งครรภ์ได้นะคะฉะนั้นถ้ามันมาจากฮอร์โมนเนี่ยก็พยายามควบคุมตัวเองเนาะไม่งั้นเดี๋ยวกันก็จะไปกระเทือนสำหรับลูกในท้องด้วยนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ท้องอะค่ะก็ต้องระมัดระวังภาวะน้อยอกน้อยใจช่วงนี้เป็นมากเป็นพิเศษเนาะอ่าแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการนั่งทำอะไรนานๆนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความเครียดสะสมหรือว่ามีความวิตกกังวลค่อนข้างมากด้วยความเป็นภาระในการเป็นหัวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเรานั่งที่เดิมนานๆนะคะอันนี้ต้องปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้นะคะวันนี้มันอาจจะเป็นแค่ปวดเมื่อยแต่ถ้าสะสมไปเรื่อยๆมันอาจจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพค่ะในส่วนของการทำบุญนะคะเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะนะคะก็อาจจะเป็นการที่เลี้ยงอาหารหรือว่าเป็นการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิที่ดูแลเรื่องพวกนี้ต่างๆนะคะก็จะเป็นเรื่องอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณค่ะหรือว่าเรื่องที่เป็นการการทำบุญร่วมกันนะคะอาจจะเป็นการที่แบบเหมือนกับเอ่อเลี้ยงทานนะคะโรงทานต่างๆหรือว่าบริจาคทานร่วมกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นครอบครัวหรือว่าทำกับเพื่อนๆก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับเราได้นะคะแต่อย่างที่บอกตลอดเลยเนาะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดแหละค่ะแต่ขอให้คุณนะคะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนที่มีเนาะและอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ